วันนี้เพิ่งรู้ครับคำตอบว่าทำไมซอนฮึงมินถึงอยู่กับสเปอร์มายาวนานเป็น 10 ปี ไม่มีแชมป์ก็ไม่ย้ายออกไปไหนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ในวาระที่เราจะเข้าชิงยูโรป้าลีกเขาก็ได้ให้คำตอบเอาไว้นะครับ รวมถึงเรื่องราวของแมนยูด้วยนะครับทางแมนยูเขายืนยันว่าถึงแม้ว่าจะได้แชมป์ยูโรป้าลีกก็ตาม พวกเขาจะไม่ขึ้นรถแห่นะครับเพื่อแห่แสดงความยินดีเป็นอันขาดนะครับเป็นเพราะอะไรวันนี้ก็มีคำตอบเช่นเดียวกัน เรื่องราวความเคลื่อนไหวโค้งสุดท้ายครับก่อนที่จะชิงยูโรป้าลีกระหว่างสเปอร์กับแมนยูวันนี้มีข่าวสารให้ติดตามกันไลค์แชร์ Subscribe กันได้เลยนะครับรวมถึงชุดกีฬาจาก Warrix ครับ ใส่เองเนี่ยก็เท่มากๆนะครับในการเล่นกีฬาออกกำลังกายนะฮะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพของคุณให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับกับแบรนด์คนไทย Warrix นะครับรวมถึงเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะฮะฟุตบอลทีมชาติไทยของเราจะมี FIFA Day นะครับมีแมตช์เล่นในเดือนมิถุนายน 2 นัดด้วยกันมีเสื้อเชียร์แล้วหรือยังถ้ายังไม่มีลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมแปะ เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายเนื้อหาของคลิปอยู่ด้านล่างนี้เองนะครับคลิกเลยสั่งเลยจ่ายปลายทางได้ด้วยครับเอาละครับมาเริ่มต้นที่เรื่องราวของซอนฮึงมินครับกัปตันซอนฮึงมินซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับเราได้แล้วนะครับ comeback นะในรอบโอ้โหหลายนัดทีเดียวครับหลังจากที่เจ็บเท้านะฮะไม่มีส่วนร่วมกับสเปอร์มาพักใหญ่ๆ ก็ได้ลงเล่นนะฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมงในเกมแพ้คริสตัลพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์นะครับ โดยเขาเนี่ยก็ ถูกสัมภาษณ์นะครับ ถึงเรื่องราวที่เป็นมาเป็นไปอยู่กับสเปอร์มาเป็น10 ปีเนี่ยทำไมไม่ไปไหนสักทีหนึ่งนะครับ เขาก็บอกนะฮะว่าเหตุผลหลักที่ตัวเขาเองอยู่ที่นี่ก็คือว่าทำสิ่งที่ค้างคาให้สำเร็จซะก่อนนะครับ ต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายให้มันสมบูรณ์ครับนั่นก็คือรอคอยแชมป์กับสเปอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเราเตรียมตัวดีพอนะครับเราทำได้แน่ นักข่าวก็ถามถึงว่า จากการที่แฮร์รี่เคนได้แชมป์แล้วเนี่ยซอนฮึงมินติดต่อไปบ้างไหมเนี่ยนะครับซอนฮึงมินก็บอกว่า เขาได้ส่งข้อความหาแฮร์รี่เคนนะครับในฐานะที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวด้วยเนี่ยนะครับก็แสดงความยินดีกับแฮร์รี่เคนดูแฮร์รี่เคนจะมีความสุขมากๆก็แน่นอนละนะฮะเพราะว่าเป็นแชมป์แรกใน การค้าแข้งเป็นนักเตะอาชีพนะครับของแฮร์รี่เคนด้วยซึ่งแฮร์รี่เคนเองก็จะสนับสนุนสเปอร์ด้วยเหมือนกันนะครับอยากให้สเปอร์เป็นแชมป์โดยเขารอที่จะชมเกม นัดชิงชนะเลิศกับแมนยูด้วยนะครับเขาก็ให้กำลังใจซอนฮึงมินกลับมาด้วยนะฮะอาจจะเป็นปีที่ประสบความสำเร็จทุกฝ่ายก็ได้นะแฮร์รี่เคนยังล้างคำสาปไปแล้วนะครับซอนฮึงมินก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้ด้วยเหมือนกันนะครับดูเหมือนว่า อะไรอะไรเริ่มที่จะสดใสแต่ไงก็ตามขึ้นอยู่กับนัดชิงชนะเลิศนัดนี้นัดเดียวนะครับที่ตัดสินทุกอย่างเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในสนามของแอตเลติกบิลเบานะครับซานมาเมสนะครับ ก็นี่แหละฮะได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยว่าทำไมซอนฮึงมินถึงไม่ยอมไปไหนสักทีหลายคนอาจจะมองว่าจมจ่อมอยู่กับที่ไม่ไปหาความก้าวหน้าโง่หรือเปล่านะฮะแต่สำหรับในมุมมองผมเองเนี่ยผมเข้าใจนะคนแบบนี้ คืออยากจะทำอะไรมีเป้าหมายที่มันชัดแล้วเนี่ยอยากจะทำให้มันสำเร็จไม่อยากค้างคานะครับผมก็เป็นคนอย่างนั้นคือเป็นคนที่มี passion อยากจะทำอะไรแล้วเนี่ยก็ทำให้มันสุดทำให้มันถึงฝั่งฝันให้ได้นะครับซอนฮึงมินก็รอคอยแชมป์นะครับที่จริงแล้วเขาไปหาแชมป์ที่ไหนก็ได้แต่อยากจะเป็นแชมป์กับสเปอร์แหมฟังแบบนี้แล้วแฟนสเปอร์ก็คงจะรักเขาอีกขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวนะครับสถิติของซอนฮึงมินกับสเปอร์เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับกับการลงเล่นที่นี่ 451 นัดนะตลอดการค้าแข่งกับสเปอร์มาเนี่ยยิงไปแล้วถึง 173 ประตูนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมแล้วที่มากกว่านั้นก็คือจิตใจของเขาเนี่ยแหละครับที่หล่อมากๆกะว่าจะเป็นตำนานของสเปอร์นะครับรอปลดล็อกในการคว้าแชมป์กับสเปอร์อยู่ด้วยกันที่นี่นะฮะแฟนๆสเปอร์ล่ะคิดเห็นยังไงกับข้อคิดเห็นนี้นะครับ นะฮะอ่ะก็ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากัปตันซอนฮึงมินนะครับซึ่ง มีสิทธิ์ลุ้นจะได้กลับมาในเกมนัดชิงชนะเลิศมีสิทธิ์ที่จะสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยเพราะว่าการกลับมาของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างพลังในการขึ้นเกมรุกริมเส้นนะครับที่เราขาดหายไปนานแล้วการเป็นกัปตันทีมเป็นศูนย์รวมของทีมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะผมว่า มันมีพลังมากในนัดชิงชนะเลิศที่เราต้องการผู้นำนะครับเราต้องการผู้นำนะ โอเคก็หวังว่า ซอนฮึงมินจะแสดงภาวะผู้นำออกมาในวันนั้นนะครับแล้วก็พาทีมชนะได้ เกมรอบชิงชนะเลิศนะครับผู้ตัดสินที่ยูฟ่าเลือกมาเนี่ย ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับก็คือเฟลิกซ์สวาเยอร์นะครับวัย 43 ปีชาวเยอรมัน คนนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วประวัติเขาอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับมีประวัติเคยพัวพันกับคดีล้มบอลในเยอรมันนะครับเมื่อปี 2005 เขาก็ชดใช้นะครับกรรมกับที่ตัวเองก่อไว้แล้วนะครับก็ถูกแบนไป 6 เดือน ตอนนี้ก็กลับมาตัดสินได้ปกติแล้วรอบที่แล้วนี่ก็ยังตัดสินอยู่เลยนะครับ ถามว่า พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าหนักใจขนาดไหนผมมองว่าอ่ะอย่างน้อยยูฟ่าก็เป็นคนเลือกมาแล้วเนี่ยก็ น่าจะนะครับเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยผมมองว่าการที่จะเป่าอะไรค้านสายตาเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้ที่เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วเนี่ยนะครับผมว่า ลำบากนะลำบากที่จะทำอะไรที่มันจะขัดหูขัดตาที่มันไม่ถูกต้องเพราะว่า ผู้ตัดสินเหมือนไม่ใช่คนกุมอำนาจคนเดียวเบ็ดเสร็จ ผมว่ามันก็ยังมีอย่างน้อยๆมีทีมงาน VAR นะครับมีผู้ตัดสินคนอื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคอยจับตาจับจ้อง อยู่นะครับว่าถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลผมว่ามันก็อาจจะมีการทักท้วงในสนามเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าการกลับมาใช้โอกาสที่2ของเขาหลังจากที่โอกาสแรกผิดพลาดไปเนี่ย คงไม่กล้าแล้วล่ะในการที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะครับผมก็เลยมองว่าอยากให้มองข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนะครับก็คงจะ จับตาดูนะครับว่าการทำงานของเขาในเกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะเป็นยังไงก็หวังว่าจะถูกต้องเที่ยงธรรมนะ ทีนี้มาถึงเควินแดนโซครับกองหลังออสเตรเลียของเรานะครับกองหลังออสเตรียนะครับของเราเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า เขาพร้อมรับทุกบทบาทนะขอให้ได้มีส่วนร่วมเถอะในเกมยูโรป้าลีกนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาพร้อมมากนะครับคุณไม่รู้ว่า จะมีโอกาสแบบนี้กี่ครั้งในการที่ได้เล่นนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับไม่ว่าตำแหน่งไหนผมก็จะ support ทีม 100% แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนี่คือ passion ของเควินแดนโซซึ่งเขาก็รู้แหละนะครับว่าคงไม่ใช่ตัวเลือกแรกแน่ๆในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่เขาก็พร้อมนะถ้าเกิดว่าผู้จัดการทีมจะเลือกให้เขาไปเล่นอยู่ตรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นบทบาทตัวจริงตัวสำรองเขาก็พร้อมนะครับขอให้มีส่วนร่วมแล้วก็จะลงมาอย่างเต็มที่ซึ่งผมก็เห็นนะครับการแสดงออกของเขาเนี่ยก็เต็มที่ทุกนัดนะเต็มที่ทุกนัดนะครับแต่ว่า นะในนัดที่เจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ย ก็เรียกว่าจริงจังได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่า เต็มที่แบบ 100% เกิน100แบบที่เป็นมาไหมเนี่ยผมมองว่า ทั้งทีมอ่ะยังไม่ถึงขีดขั้นนั้นนะครับเพราะกลัวเจ็บนี่แหละมันเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับ คู่ชิงชนะเลิศนะครับ ชาวโซเชียลเขาบอกว่าเขาก็บูลลี่นะว่าการที่สเปอร์กับแมนยูเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนี่เป็นอะไรที่ เป็นตัวตลกเจอกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็มองว่าแหมมันเป็นพลังงานลบเห็นเลยนะครับ ตัวตลกนะฮะ หน้าเราเหมือนหม่ำจกมกหรืออย่างไรนะครับ <laughs> มันไม่ตลกหรอกนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าอยากให้แยกแยะออกไปว่า ผลงานในลีกมันก็อย่างหนึ่งผลงานในฟุตบอลถ้วยมันก็อย่างหนึ่งนะครับความยากง่ายมันแตกต่างกันการฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะก็ยืมคำของนายแอนมาใช้แล้วกันว่า top 3 ในพรีเมียร์ลีกยัง ไม่ทำได้ทำไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับในการที่จะมาเข้าชิงบอลถ้วยยุโรปถ้วยรองก็ตามเนี่ยนะครับ ทีนี้ พูดถึงแชมป์เนี่ยนะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกว่า ต่อให้เป็นแชมป์รายการเนี่ยพวกเขาก็จะไม่ขึ้นรถแห่นะครับไม่ได้ขึ้นรถแห่เพื่อแสดงสัญญานุภาพหรือว่าเฉลิมฉลองนะในการได้ถ้วยในครั้งนี้เพราะอะไรครับไม่ใช่ว่าหยิ่งอะไรหรอก แต่ว่าเพราะด้วยเงื่อนไขของเวลาครับมันจำกัดจำเขี่ยมากเพราะว่าหลังจากที่ไปเล่นแมตช์ชิงชนะเลิศกลับมาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลรออยู่นะครับไม่ใช่ว่าจบฤดูกาลแล้วไปชิงนะมันยังมีอีกนัดหนึ่งนะครับสเปอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ยังมีอีกนัดหนึ่งส่งท้ายฤดูกาลแล้วก็ต้องมา เล่นฟุตบอลนัดกระชับมิตรแบบที่ไม่ใช่ pre-season อ่ะเป็นเกมที่แบบ post-season มากกว่าคือจบฤดูกาลแล้วไปเล่นกันต่อทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแมนยูเขามีคิวตรงนั้นอยู่เพราะนั้นเลยไม่มีเวลาที่จะแห่แชมป์ฉลองแชมป์นะครับก็มีการรายงานข่าวมาแบบนี้นะฮะว่าเป็นการยืนยันว่าแมนยูจะไม่แห่จะไม่ขึ้นรถแห่ ไปตาม ถนนหนทางในเมืองแมนเชสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไม่แห่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องแห่ก็ได้ <laughs> นะ เขาบอกว่าเขาจะไปปิ้งบาร์บีคิวกันแทนนะครับเล็กๆน้อยๆมากกว่านะครับอาจจะไม่ได้ใช้เวลากับการแห่อะไรนะฮะ นะครับบอกเองนะว่าจะไม่ยินดีกับแชมป์นะครับ <laughs> หวังว่าจะไม่ได้แชมป์ก็แล้วกันนะ อันนี้ก็เอียงเอียงนิดนึงเพราะไม่เป็นไรฮะช่องนี้ช่องสเปอร์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ นะสนับสนุนกันด้วยนะครับเรื่องเล่าในเล้าไก่นะครับแล้วก็อย่าลืม ในส่วนของชุดกีฬา Warrix นะครับใส่เท่ระบายอากาศได้ดีนะครับซับเหงื่อดีนะครับแห้งเร็วด้วย แล้วที่สำคัญครับเสื้อทีมชาติไทยนะครับมีให้เลือก ใส่ไปเชียร์กันได้นะครับเชียร์ในสนามก็ได้ในเดือนมิถุนายนมี2นัดที่ เราจะได้แข่ง FIFA Day นะครับหรือจะชมการถ่ายทอดสดนะครับไม่ว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่ตามร้านอาหารที่มีการถ่ายทอดสดเนี่ยใส่เสื้อจาก Warrix นะครับไปเชียร์ โคตรเท่เลยขอบอกนะครับ แปะลิงก์ไว้แล้วที่คำอธิบายเนื้อหาคลิปด้านล่างตรงนี้นะครับ สั่งได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วกลับมาเจอกันนะครับในคลิปหน้ามา preview กัน เกมพรีเมียร์ลีกก่อนที่เราจะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศยูโรป้าลีกนะครับเป็นเกมที่มีการเลื่อนนะครับมาเตะวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะแอสตันวิลล่ากับสเปอร์จะออกหน้าไหนเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปหน้าสวัสดีครับ